ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yoyofellini ครับ สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องขอนำเสนอกลโกงมิจฉาชีพนะครับ พอดีผมได้โพสต์ขายหนังสือในเว็บไซต์ขายดีนะครับ ซึ่งเว็บดังกล่าวเนี่ยค่อนข้างมีชื่อเสียงและอยู่มาค่อนข้างนาน และมีผู้ติดตามค่อนข้างเยอะ ก็ปกติจะไม่เคยเจอปัญหานี้เลย และเมื่อวานผมก็ได้รับข้อความนะครับจากลูกค้าคนหนึ่งซึ่งเป็นโลโก้ของขายดี ซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้เกี่ยวอะไรกับขายดีเลยนะครับ แต่เป็นมิจฉาชีพเนาะส่งลิงก์มาว่าได้เหมือนว่าซื้อของเราแล้วก็ชำระเงินแล้วให้เรากดเข้าไปในลิงก์ดังกล่าว ซึ่งลิงก์ดังกล่าวเนี่ยจะมีรายละเอียดของอาบัตรเครดิตของมิจฉาชีพ พอเราคลิกต่อไปเนี่ยจะระบุให้เรากรอกข้อมูลเป็นข้อมูลบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตของเรา ซึ่งอย่าหลงเชื่อไปกรอกโดยเด็ดขาด ไม่งั้นคุณจะสูญเงินนะครับ ถ้าใครเคยเจอเหตุการณ์นี้อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปมาด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับรับชมวิดีโอนี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe นะครับ และกดคอมเมนต์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ เดี๋ยวมาพบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย